สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้เราจะนำเสนอผลไม้ในบ้านนะคะ ให้เพื่อนๆมาชมกันนะคะว่าในบ้านของเราเนี่ยมีผลไม้อะไรบ้างนะคะ ลูกใหญ่มากเลย ดกด้วยนะคะ จัดว่าดกนะคะ ต้นแค่นี้ดก ต้นแค่นี้มาต้นเล็กๆเอง นี่ คู่แฝด อันนี้ก็แฝดเหมือนกัน กิ่งนี้มี กิ่งนี้มีสี่ตัวสี่ลูก ดกจริงๆค่ะ ดกจริงๆ อะไรก็ดกหมดนะ ดก ข้างล่างห้อยตรงเตงเห็นไหมคะ นั่นอะไร นั่นนั่นอะไร มันถึงห้อยตรงเตง มะกรูดก็ใช้ทำประกอบอาหารได้นะคะ มะกรูดก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใช้ใส่พริกแกง ทำต้มยำ ทำแกงนะคะ ใส่ผลมันสามารถใส่ขนมจีนน้ำยาหวานนะคะ หอม เปลือกมันนี่จะหอมมาก ทำน้ำยาสระผม ทำน้ำยาล้างจานนะคะ ได้หมด ลูกใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูสิ ดู ดูลูกมันนะคะ มะกรูด มะกรูด ดกจริงๆ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของต้นมะกรูดว่ามันดกขนาดไหน ดกค่ะดก ไม่ดกเปล่าดกแล้วลูกใหญ่ด้วย ใหญ่น่าดูเลยเอาไปตำพริกแกงนี่นะ อย่าบอกใครเชียว ประโยชน์ของมันก็มีเยอะแยะนะคะเพื่อนๆจ๋า ไปหาอ่านเอานะคะ มาทำกับข้าว ผสมพริกแกง ใส่ต้มยำ หอมค่ะหอม หอมกลิ่นมะกรูด เพื่อนๆจะเห็นลูกมันไหมคะนะลูกมันนะคะ ลูกมันนี่ เพื่อนๆ เราพาเพื่อนๆมาชมมะนาวนะคะ มะนาวพันธุ์ไม่มีเมล็ดนะคะ ไม่มีเม็ดเลยนะคะ นี่คือมะนาวชื่อพันธุ์มันนะคะ ตาฮิติ ดกมากนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นเก่าเพื่อนๆจ๋า ต้นเก่าของเรา ให้เพื่อนๆชมนะคะ ห้อยระยงในอย่างขนาดต้นเก่าแก่นะคะ ชมกันนะคะ ดกมากเลย พามาชมกิ่งนี้ กิ่งนี้ใบเยอะมองไม่เห็นลูก เห็นไหมคะ มะนาว ใช้ทำอาหารประกอบอาหารนะคะ ใช้ทำน้ำมะนาว ทำใส่กับน้ำผึ้งนะคะ ทำให้เสียงดี ทำให้หายเจ็บคอ บีบมะนาวใส่เกลือนิดๆนะคะ มะนาวของเราดกมาก อยากนำเสนอที่มันดกนี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่มาชมทางนี้ ทางนี้คือทางที่ถูกต้องของแสงนะคะเพื่อนๆจ๋า มา เราไม่ซูมแล้ว พาไปดูใกล้ๆเลย ติดกับลูกมะนาวไปเลย เนี่ย เห็นไหมคะนี่ โอ้โหเราปลูกไว้ในบ้านนะคะ ตอนแรกก็ปลูกไว้กินนะคะ ตามสูตรของในหลวงเลยนะคะว่า อย่างแรกเราปลูกไว้กินก่อน เหลือเมื่อไหร่ค่อยขาย ก็เป็นเรื่องจริงนะคะเพื่อนๆจ๋า มะนาวนี่เราก็ได้ขายทุกปี ดกจริงๆอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่ง เอาให้รอบต้นไปเลยว่ามันดกจริงไหม ดกจริงๆนะคะเพื่อนๆ ดกจริงๆ อันนี้ปลูกในบ้านนะคะ ในบริเวณบ้าน ดูพวงนี้ที่มีสามลูกเนี่ย ลูกยังใหญ่ เคยเดือนก่อนออกลูกแล้วค่ะ แต่มันร่วงหมด มันร้อนมันนะคะ อากาศร้อนทำให้ผลไม้ร่วงได้ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อีกไม่นานก็จะได้ชิมมันแล้วนะคะนี่ อันนี้ทลายนี้มีสี่ลูก ยังไม่ดกเท่าต้นนู้นนะคะเนี่ย นี่กำลังอ่อน ต้นนี้มีสามทลาย ก็พอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋า มะพร้าว มะพร้าวต้นนี้ ขายไปหลายรอบแล้วเพื่อนๆ ก็ยังมีนะคะ ยังมีให้เห็นนะคะต้นนี้ เนี่ยทลายหนึ่งมีหลายลูก เปิดหมวกให้ชม มะพร้าวน้ำหอมค่ะเพื่อนๆจ๋า มะพร้าวน้ำหอม อันนี้ทลายใหม่ อันนี้ก็ เนี่ยใกล้จะได้กินแล้วนะคะ ก็มีออกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ออกมาเรื่อยๆเลยมะพร้าว แล้วก็พามาถึง ส้มโอ ส้มโอนะคะ มีจิ้งจกอยู่ตรงนี้ด้วยตัวหนึ่งนี่ จิ้งจกมาจับ เดี๋ยวลูกนี้ลงล่าง ดกนะคะเพื่อนๆดก ไม่ใช่จะพามาดูแต่ต้นดกๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ดกทุกต้น ล่างได้สองลูก กลุ่มนี้เป็นสิบลูก เดี๋ยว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  ย้ายเพื่อนๆชม ห้อยตรงติ้งตรงล่างก็มีนี่ ห้อยห้อยห้อย เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ส้มโอส้มโอ เนี่ยลูกนี้ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาทางดูตรงๆดินี่ ใหญ่มากเลยท่าน ไม่ได้ซูมนะคะเพื่อนๆใหญ่เอง อืมที่เราบอกดกเห็นไหมคะ อีลงตรงเตงไปหมด อันนี้เราปลูกในบ้านนะคะเพื่อนๆเอาข้างล่างนี่ ยังไม่เห็นข้างล่างนี่ห้อยจะถึงพื้นดินอยู่แล้วนี่ นู่น นู่นนี่นั่นนั่น มาดูฝั่งนี้สักนิดนึง ส้มโอค่ะส้มโอขาวแตงกวานะคะ ขาวแตงกวาอร่อยอร่อยนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ดกเหมือนกัน พาชมใต้ต้นมันเลยนี่ เหมือนเรามองดาวนะ ต้นนี้ สองต้นมันอยู่ใกล้กัน เอาต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนั้น เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ตันเนี่ยมีสามลูก